ครับจากการส่งออกกุ้งไทย มีมูลค่าตามกลุ่มประเทศ ห้ากลุ่มดังนี้นะครับ เฉพาะเดือนเมษาถึงเดือนตุลาของปีสี่หกนะครับ ให้นำเสนอแบบแผนภาพหรือแผนภูมิ รูปวงกลมนั่นเองครับอ่าลองดูว่าข้อมูลของห้าประเทศห้ากลุ่มประเทศมีดังนี้ครับ นะครับมีกลุ่มประเทศเอเชียสหรัฐสหภาพยุโรป ออสเตรเลียและประเทศอื่นๆครับมีมูลค่าดังนี้ครับ หมื่นกว่าล้านบาทนะครับมีหน่วยเป็นล้านบาทนะครับหมื่นกว่าล้านบาท สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทแปดร้อยกว่าล้านบาท หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท สี่พันสองร้อย ล้านบาทนะครับรวมแล้วประมาณ หกหมื่น ล้านบาทนะครับนำทั้งห้ากลุ่มประเทศนะครับมาเขียนเป็นแผนภาพวงกลมครับ แผนภาพวงกลมที่ได้เป็นแผนภูมินะครับที่แสดง มูลค่าการส่งออกของเดือน มกราถึงเดือนตุลาของปีสี่หกครับดังนี้ครับ ก่อนอื่นเราจะต้องหามุม ที่ปรากฏในวงกลมซะก่อนนะครับแต่ละประเทศในห้ากลุ่มประเทศดังนี้ครับแต่ละกลุ่มประเทศครับ จะต้องหารด้วยเท่าไหร่ครับอย่างเช่นเอเชียต้องหารด้วย หกหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับนะครับเมื่อได้เท่าไหร่แล้วครับนำไปคูณกับสามร้อยหกสิบองศาครับไปทดมาแล้วนะครับได้ตัวเลขออกมาคือ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามแปด องศาครับเราก็อาจจะปรับเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าองศานะครับหรือหนึ่งร้อยสิบสี่องศานะครับเป็นค่าประมาณเอานะครับเพราะมุมมัน ผิดพลาดบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่องศาหรือหนึ่งร้อยสิบห้าองศานะครับต่อไปครับได้มุมแล้วครับมุมของเอเชียคือ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามแปด องศาครับได้ครับทำเป็นมุมได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามแปด องศาต่อไปครับสหรัฐอเมริกาครับ หารด้วย หกหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คูณด้วยสามร้อยหกสิบครับได้ครับคำตอบครับคือ สองร้อยห้าจุดแปดแปด องศาครับได้แล้วครับ สองร้อยห้าจุดแปดแปด องศาครับต่อไปครับต่อไปสหภาพยุโรปครับแปดร้อยหกสิบหกล้านบาทครับ หารด้วย หกหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแล้วคูณด้วยสามร้อยหกสิบองศาครับได้แล้วเท่ากับ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง องศาครับ ต่อไปครับประเทศกลุ่มที่สี่ประเทศออสเตรเลีย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดสอง ล้านบาทหารด้วย หกหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทและคูณสามร้อยหกสิบองศาครับ ได้คำตอบเท่าไหร่ครับ ได้คำตอบเท่ากับ เก้าจุดสองแปด องศาครับ ต่อไปกลุ่มประเทศอื่นๆกลุ่มประเทศที่ห้าครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาทครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาทหารด้วย หกหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทแล้วคูณด้วยสามร้อยหกสิบองศาครับได้คำตอบเท่ากับ ครับ คิดแล้วครับได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสามสี่ องศาครับ รวมแล้วได้สามร้อยหกสิบองศาครับ ต่อไปเรานำมุมทั้งหมด ไปสร้างเป็นแผนภูมิวงกลมครับกลุ่มประเทศทั้งห้าดังนี้ครับหยิบไม้โปรเทคเตอร์ที่เป็นไม้โปรเทคเตอร์แบบครึ่งวงกลมมาสร้างครับ ได้เป็นวงกลมดังต่อไปนี้ครับ ได้เป็นวงกลมแล้วนะครับต่อไปครับ ลงองศาที่แต่ละประเทศทั้งห้ากลุ่มประเทศดังนี้ครับองศาแต่ละกลุ่ม ที่คำนวณได้จาก การเอามูลค่าของกลุ่มประเทศนั้นๆหารด้วย หกหมื่นเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คูณด้วยสามร้อยหกสิบองศา ออกมาเป็นองศา แต่ละกลุ่มประเทศทั้งห้าประเทศได้ดังนี้ครับเริ่มประเทศแรกคือประเทศในกลุ่มเอเชียครับประเทศในกลุ่มเอเชียได้หนึ่งร้อยสิบสี่องศาครับลากจุดศูนย์กลางขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ลาก ได้ ด้านหนึ่งของ กลุ่มประเทศเอเชียครับ ลากครับจากจุดศูนย์กลางวงกลมครับ ลากได้ครับต่อไปครับวัดมุมครับหนึ่งร้อยสิบสี่องศาครับใช้ไม้โปรเทคเตอร์วัดครับ ใช้ไม้โปรเทคเตอร์วัดนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่องศาครับนับเลยครับ วัดทวนขึ้นไปเลยครับทวนเข็มนาฬิกาขึ้นไปแบบนี้เลยครับ ทวนเข็มนาฬิกาทวนขึ้นไปแบบ นี้เลยครับตามสีเหลืองครับนี่ครับตามนี้ครับ นับครับ สิบครับยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบแล้วก็หนึ่งเก้าสิบนะครับ ต่อไปครับเก้าสิบแล้วหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยยี่สิบเราถอยมาที่หนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบครับแล้วก็เป็นกลายเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบสี่ครับหนึ่งร้อยสิบสี่อยู่ตรงนี้ครับ ได้ครับต่อไปก็ลากเส้นมาหาจุดศูนย์กลางเลยครับ ได้แล้วครับกลุ่มประเทศเอเชียครับหนึ่งร้อยสิบสี่องศาครับโปรเทคเตอร์ออกครับขยับไม้โปรเทคเตอร์มาไว้ด้านล่างครับ ใส่ชื่อไปเลยครับกลุ่มประเทศเอเชียครับ หนึ่งร้อยสิบสี่องศาคิดเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาทครับ เอเชีย หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ต่อไปก็แรงเงาหรือระบายสีลงไปครับ ได้แล้วครับกลุ่มประเทศเอเชียครับต่อไปครับสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาครับ สองร้อย สองร้อยห้าองศาจุดแปดแปดครับ สองร้อยห้าจุดแปดแปด องศาเราก็เขียนเป็นสองร้อย หกองศาไปเลยครับ หรือสองร้อยห้าองศาก็ได้ครับ ก็ต่างกันนิดเดียวครับสองร้อยห้าหรือสองร้อยหกองศาเลยครับใช้ไม้โปรเทคเตอร์อีกครับเป็นครึ่งวงกลมครับ ขออนุญาตนะครับเพื่อเป็นการสะดวกนะครับเราขออนุญาตเอาประเทศอื่นๆขึ้นก่อนครับ นะครับประเทศอื่นๆก็เท่าไหร่ครับลองดูครับเพราะอะไรครับเพราะประเทศ สหรัฐอเมริกาตั้งเกิน เกินเป็นเส้นตรงเลยใช่ไหมครับสองร้อยห้าองศานะครับเราขอใช้ประเทศอื่นที่น้อยๆก่อนนะครับเพื่อจะได้ดูสะดวกครับลองดูครับใช้ประเทศกลุ่มอื่นๆก่อนครับประเทศกลุ่มอื่นๆก็ ยี่สิบห้าจุดสามสี่ องศาครับดูครับ ยี่สิบห้าจุดสามสี่ องศาครับ ขอปรับเปลี่ยนเพื่อความสะดวกในการวาดนะครับยี่สิบห้าจุดสามสี่ องศาคือประเทศอื่นๆครับเราทำเป็นยี่สิบห้าองศาไปเลยครับใช้ไม้โปรเทคเตอร์ครับ ไปวัดมุมลงมาเลยครับ ยี่สิบห้าจุดสามสี่ องศาหรือยี่สิบห้าองศาครับวัดลงมาเลยครับแนวนี้ครับ แนวนี้ครับ ครับเริ่มครับสิบ ยี่สิบ สามสิบครับเราเอาเพียงยี่สิบห้าครับตรงกลางนี้ครับยี่สิบห้าองศาครับต่อไปลากเส้นลงไปเลยครับยี่สิบห้าองศาครับ ลากเส้นยี่สิบห้าองศาเชื่อมไปหาจุดศูนย์กลางของวงกลมได้เลยครับได้แล้วครับ ยี่สิบห้าจุด สามสี่ องศาหรือยี่สิบห้าองศานะครับ ต่อไปใส่เลยครับประเทศกลุ่มอื่นๆครับ ยี่สิบห้าองศาครับมูลค่าครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาทครับขยับไม้โปรเจคเตอร์ออกครับ กลุ่มประเทศอื่นๆครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน บาทจุดห้าครับ ห้าศูนย์ครับ ครับตรงนี้ใส่ศูนย์ไปด้วยครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ล้านบาท ได้แล้วครับกลุ่มประเทศอื่นๆ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ล้านบาทต่อไปดู ประเทศออสเตรเลีย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดสอง ล้านบาทครับคิดเป็นมุม เก้าจุดสองแปด องศา ครับเราก็คงจะสร้าง เก้า องศานะครับ ไปวัด เก้า องศาเลยครับใช้ไม้โปรเทคเตอร์วงกลมครับประเทศออสเตรเลียเลื่อนไม้โปรเทคเตอร์ขึ้นมาครับวัดมาเลยครับเก้าองศาครับวัดขึ้นมาเลยครับเก้าองศาครับจากจุดทั้งบอกนะครับที่บอกไว้นะครับเก้าองศาครับเริ่มเลยครับอันนี้ห้าแล้วใช่ไหมครับห้าแล้วห้า สิบครับต่อไปเก้าองศาครับนิดเดียวครับ ได้เลยครับเก้าองศาครับเอาไม้โปรเทคเตอร์ออกครับ ออสเตรเลียเก้าองศา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองศูนย์ ล้านบาทเพิ่มหัวลูกศรนิดนึงครับเพราะว่านิดเดียวครับ ต่อไปครับกลุ่มประเทศอีกประเทศนึงครับกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปครับกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปได้น้อยครับแปดร้อย หกสิบหกล้านบาทนะครับคิดเป็น ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง องศาครับแล้วก็ว่าเป็นห้าองศาครับใช้ไม้โปรเจคเตอร์วัดอีกครับ ก่อนอื่นขอระบายออสเตรเลียก่อนครับ ได้เลยครับระบายสีต่อไป กลุ่มประเทศ สหภาพยุโรปครับ กลุ่มประเทศสหภาพยุโรปห้าองศาครับ ขึ้นมาเลยครับห้าองศาครับ ห้าองศาครับต่อไปครับ องศาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับประมาณนี้ครับนิดเดียวเลยครับ ขยับนิดนึงนะครับตรงนี้ครับได้เลยครับห้าองศาครับ ขอระบายสีไปเลยครับนะครับนิดเดียวครับห้าองศานิดเดียวครับระบายสีไปเลย ได้เลยครับ เห็นไหมครับกลุ่มประเทศ สหภาพยุโรปครับ ที่เหลือก็คือ สหรัฐอเมริกาครับระบายได้เลยครับ ได้เลยครับสหรัฐอเมริกาครับ มูลค่าการส่งออกกุ้งไทยไปสหรัฐมากที่สุดครับ สามหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบหก ล้านบาท แผนภูมิ วงกลมแดงมูลค่าการส่งออกกุ้งไทย ระหว่างเดือนมกรา ถึงเดือนตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็จบไว้เพียงนี้ครับขอได้รับความขอบคุณจากหนึ่ง สอง สาม เกรซีครับ